โจทย์อินทิเกรตแนวนี้ชอบออกข้อสอบจริงๆ ทุกคนครับไปดูกันซิครับโจทย์เป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าข้อนี้นะครับให้ f(x) เนี่ยนะครับเป็นอินทิเกรตนะครับรากที่ 2 หรือ square root นะครับของ 2x บวก1นะครับแล้วเขาก็ให้เงื่อนไขมาด้วยนะครับว่า f0 เนี่ยนะครับมันมีค่าเป็น4ส่วน3ใช่ไหมครับจงหาค่าของ f diff 4เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่วะซึ่งคนส่วนใหญ่ทำไงครับคนส่วนใหญ่ก็จะไปหาค่าอินทิเกรตตัวนี้ถูกไหมครับอินทิเกรตเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะติดค่าตัวแปร4ถูกป่ะแล้วก็เดี๋ยวแทนค่าตรงเนี้ย f0 คือ4ส่วน3ใช่ไหมครับแล้วก็ diff อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับแล้วแทนค่าเป็น4ซึ่งเราไม่ทำต้นครับน้องเอาเทคนิคนี้ไปใช้เทคนิคนั้นคืออะไรครับฟังประโยคสุดคลาสสิกที่พี่จะพูดต่อไปนี้นะว่าจดไปเลยแล้วแปะติดขาบ้านเลยครับว่าถ้า diff พบ in นะครับจำไว้นะ diff พบ in จะฟินทุกคนครับจะฟินแล้วหายไป พูด stop คลิปแล้วพูด stop คลิปพูดเลย diff พบ in จะฟินแล้วหายไป diff พบ in จะฟินแล้วหายไป diff พบ in จะฟินแล้วหายไปแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าถ้าเครื่องหมาย diff พบเครื่องหมายอินทิเกรตหายมันเหมือนมันเจอคู่แท้ฉะนั้นจากตรงนี้ทุกคนครับจากที่เขาบอกว่า f(x) เนี่ยมันเท่ากับพี่ใช้คนละสีดีกว่าเนาะเราจะได้ไม่งงนะครับเอาเป็นสีอะไรดีวะสีน้ำเงินดีกว่าเนาะจากที่รู้ว่า f(x) เนี่ยมันเท่ากับอินทิเกรตนะครับ root 2x บวก1ใช่ไหมงั้นในเมื่อพี่รู้แบบนี้เมื่อ diff พบ in จะฟินแล้วหายถูกไหมครับ diff พบ in จะฟินแล้วหายพี่ก็ diff สองข้างแม่งเลยทุกคนครับ diff ไปเลยโอเคไหม diff ฝั่งซ้ายเป็นเท่าไหร่ก็พูด diff ฝั่งซ้ายได้นี่ f diff diff พบ in ฟินแล้วหายเครื่องหมาย diff พบเครื่องหมาย in ฟินหายเหลืออะไรครับเหลือ root 2x บวก1จบโจทย์ต้องการอยากรู้อะไรครับโจทย์ต้องการอยากรู้ f diff 4แทน x diff 4เข้าไปจบเลยครับ2คูณ4บวก1ถอด root มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ2บวก1เป็น4 4บวก1เป็นไอ้2 2บวก1 2คูณ4เป็น8 8บวก1เป็น9 root 9ได้3จบแล้วเคลียร์ get จำและนำไปใช้โอเคไหมครับอยากให้พี่สอนอะไรอีกพิมพ์ใต้คอมเมนต์ล่างโอเคไหมถ้าใครอยากสมัครคอร์สพี่นะครับใครอยากรู้ไปกับพี่เนี่ยเข้าไปที่แอปเขียวแล้วพิมพ์ว่า @wowmat โอเคไหมครับเข้าไปที่แอปเขียวแล้วพิมพ์ว่ามีตัว at sign นะครับมีตัว at แบบนี้ด้วยนะ @wowmat นะครับเข้าไปที่แอปเขียวนะครับทุกคนครับแล้วจะมีพี่แอดมินคอยตอบปัญหาหรือว่าให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคอร์สแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย